สามราศีฮะหลังปีใหม่ฮะงานรออยู่เพียบเลยนะฮะเรียกว่าไม่ได้มีเวลาพักนะครับกะว่าจะหลังปีใหม่ก็จะพักชิวๆนะฮะสักสองวันสามวันนะฮะหรือว่าสักสัปดาห์นะฮะไม่ได้นะครับเรียกว่าเริ่มเปิดหลังปีใหม่นะครับสัปดาห์แรกก็งานเยอะงานยุ่งงานหนักงานวุ่นวายวุ่นวืองานแก้งานเสริมงานแทรกโอ้โหเพียบเลยนะฮะฉะนั้นนะฮะก็จะได้เตรียมตัวเตรียมใจนิดนึงว่าพอหลังนะครับเข้าสู่หลังปีใหม่แล้วนะครับงานเข้าทันทีคุณต้องเตรียมความพร้อมตั้งแต่หัววันนะฮะเดี๋ยวมันจะ ถ้าเราร่างกายหรือว่าสมองเรายังแบบอยากพักอยู่นะฮะเดี๋ยวงานมันจะไม่มีประสิทธิภาพครับหรือว่าเสียงานได้นะฮะมาดูครับราศีแรกอันนี้ชัดเจนมากๆนะครับคือราศีเมษนะครับเริ่มที่เมษเพราะว่าดาวการงานราศีเมษคือดาวพระเสาร์และดาวเสาร์ในดาวแห่งภาระนะฮะโคจรอยู่ตำแหน่งราภะนะครับราภะมันคือเรียกว่างานงอกงานเพิ่มงานเยอะขึ้นนะครับหนำซับนะฮะต้องบอกก่อนว่าในช่วงเดือนมกรานะฮะ เดี๋ยวพอดาวอาทิตย์นะฮะโคจรมาอยู่ตำแหน่งการงานดาวอาทิตย์เนี่ยคือความร้อนดาวอาทิตย์คือความเร่งรีบดาวอาทิตย์คือไฟนะฮะ พอไปอยู่ในตำแหน่งการงานก็เหมือนไฟลนก้นแสดงว่าตั้งแต่หลังปีใหม่นะฮะ งานมันจะ โถมเข้ามาเยอะ ถูกสั่งงานนะฮะหรือว่าถูกเรียกตัวนะฮะหรือบางทีอาจจะถูกใช้งานนะครับถูกไหว้วานทำนู่นทำนี่ทำนั่นเยอะไปหมดเลยนะครับฉะนั้นคุณก็จะเจอ เรียกว่าโปรแกรมนะฮะในเรื่องงานนอกงานในงานแทรกเยอะนะครับแถมจะมีงานด่วนปุบปับฉับพลันนะครับในช่วงเดือนนี้แสดงว่าคุณแบบจะ ผัดผ่อนนะฮะหรือว่าเอาไว้ก่อนไม่ได้นะฮะอะไรเคลียร์จบได้ให้ให้รีบจบนะครับเมษต้องบอกก่อนว่า ความคืบหน้าความก้าวหน้านะครับในช่วงตั้งแต่เดือนแรกนะครับมันมีแล้วมันไวมากนะครับหลายๆอย่างจะเข้ามารุมให้เราต้องรีบเคลียร์รีบจัดการไวมากนะครับฉะนั้น ราศีเมษครับอันนี้ผมเคยทำคลิปแยกต่างหากนะฮะว่าราศีเมษในช่วง เดือนสองเดือนนะฮะมันเป็นเดือนแห่ง ภาระหน้าที่รับผิดชอบที่เยอะนะครับฉะนั้นก็ให้ความยืนยันได้ว่า ไม่พลาดแน่นอนนะครับภารกิจเพิ่มมากกว่าเดิมนะครับถ้าคุณเทียบในช่วงเดือนที่ผ่านมาก็คือช่วงธันวาที่ผ่านมานะฮะกับมกราเนี่ยมกรา งานมันยุ่งงานเยอะมากกว่าเดิมแล้วก็งานมันแตกลายมากกว่าเดิมคุณอาจจะต้องทำงานแทนคนอื่นนะฮะคนอื่นอาจจะยังไม่มาทำงานหรือว่ามีการเปลี่ยนเพื่อนร่วมงานนะครับบางคนไม่อยู่ละนะหรือหัวหน้าบางท่านไม่อยู่ละนะครับหรือว่าเพื่อนร่วมงานหรือว่าลูกน้องนะฮะ ใครที่สักคนที่ไม่อยู่นะครับบางทีอาจจะมากกว่านั้นมันก็ต้องแชร์งานในเรื่องหน้าที่ความรับผิดชอบของคนที่ไม่อยู่นะฮะ ให้กระจายเกลี่ยไปนะครับฉะนั้นคุณจะเจอเรื่องอะไรก็ตามไม่ว่าคุณจะทำอาชีพไม่ว่าจะเป็นพนักงานออฟฟิศนะหรือว่าทำงานราชการหรือว่าทำงานฟรีแลนซ์นะครับงานเยอะขึ้นแน่นอนแทบไม่ได้พักแปลว่า ตั้งแต่วันแรกในการทำงานฮะวันสองวันแรกนะฮะคุณต้องปั๊มตัวเองขึ้นมาโดยไวนะฮะนี่แหละสำคัญนะครับนี่คือราศีแรกอันนี้ชัดเจนมาก งานด่วนเยอะมากนะฮะแถมดาวพระเกตุตอนนี้โคจรทับด้วยนะครับโอ้โหพระเกตุนี่มันทำให้ ความกระตือร้นมันเกิดขึ้นนะฮะคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นนะฮะสมองจินตนาการเยอะมากนะครับก็เตรียมตัวเตรียมใจแล้วก็อยากทำอะไรรีบทำด้วยนะครับราศีที่สองนะครับอันนี้ก็ยิ่งว่า ชัดเจนเต็มที่เหมือนกันนะฮะคือราศีพิจิกครับราศีพิจิกนะฮะ ดาวในเรื่องของการงานนะครับก็โคจรนะครับมาอยู่ตำแหน่งเรื่องของเงินทองนะฮะแถมดาวประจำตัวนะครับของเราคือดาวอังคารช่วงนี้ก็โคจรนะครับวิ่งวุ่นนะฮะมาอยู่คู่กับดาวอาทิตย์นะฮะโอ้โหเรียกว่าเป็นคู่ดาวนะครับเรานึกออกนะฮะพยายามนึกภาพนะคือดาวการงานนะฮะ โคจรมาอยู่คู่กับดาวประจำตัวเรานะครับปึ้งนะฮะและดาวคู่นี้ดันไม่ค่อยถูกกันนะฮะแปลว่างานมันจะยุ่งงานจะเยอะงานจะหนักถูกจับผิดในเรื่องการทำงานหรือว่าคนใช้ไหว้วานให้ทำงานบางอย่างที่ยากๆนะฮะ โยนมาให้เราทำนะครับงานง่ายๆก็มีนะฮะแต่คนอื่นเขาได้ทำนะครับแต่ผลงานเขาก็ออกมาพอกันเขาก็โอเคสวยงามกว่าเพราะว่าเขาเจองานหมูหมูชิวๆนะฮะก็ให้รู้ว่างานที่เราเจอนะครับหลังปีใหม่นี้นะครับ งานหนักแล้วก็งานยุ่งๆเยอะ งานปุบปับฉับพลันเยอะสั่งเช้าขอเย็นนะครับสั่งวันนี้งานเขาเยอะขอพรุ่งนี้เลยนะครับฉะนั้นคุณจะเจอเรื่องราวแบบนี้บ่อย ผมก็เลยให้คำยืนยันว่าช่วงนี้มุมดาวการงานไม่ธรรมดานะครับคุณรีบเคลียร์ทุกอย่างให้มันจบให้ไว อะไรที่มันเคลียร์ได้จบได้ให้รีบจบแล้วก็สำคัญนะฮะในช่วงนี้ มันมีดาวนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของเรื่องดาวพระเกตนะฮะแล้วก็เรียกว่าดาวพฤหัสยูนะฮะดาวพฤหัสยูโคจรเล็งนะฮะไอ้ดาวดวงนี้ครับมันไป spark นะฮะกับดาวที่กำลังทับเราอยู่นะครับฉะนั้นมันจะมีเรื่องราวนะฮะติดต่อเจรจาต่อรองบ่อยขึ้นนะครับดาวพุธโคจรทับดาวพุธคือการสื่อสารนะฮะการเจรจาการติดต่อการต่อรองนะฮะดาวศุกร์โคจรทับนะครับ การเจรจามันไหลขึ้นลื่นขึ้นนะฮะถึงแม้อุปสรรคต่างๆที่มันวุ่นวายวุ่นวือจะหมักนะเรียกว่าจะหนักแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวมันก็เคลียร์แล้วก็จัดการได้นี่ผมก็เลยมองนะว่าราศีพิจิกเนี่ยในช่วงเดือนนี้มันมีดาวขยับโยกย้ายนะฮะ ทั้งทับเราบ้างเดี๋ยวพอกลางเดือนก็ย้ายนะครับไปอยู่ตำแหน่งการเงินอ่าแล้วตอนนี้ดาวนะฮะตำแหน่งการเงินเดี๋ยวก็โคจรนะครับไปอยู่ตำแหน่งเดินทางอะไรเงี้ยแปลว่าเดือนนี้ งานมันจะทั้งติดต่อคนเยอะ คุยเจรจาหรือว่าต่อรองหรือว่าซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนค่อนข้างวุ่นวายนะฮะแล้วก็ถูกใช้ไว้วานเยอะนะครับพิจิกอย่างฮะช่วงนี้ เรียกว่าเป็นงานพิเศษนะฮะหัวหน้าจะเริ่มจับตาดูเราอยู่นะฮะหัวหน้าผู้บัญชารุ่นพี่นะฮะหรือใครก็ตามที่อยู่เหนือกว่าเรานะครับในเรื่องตำแหน่ง เขาจับตาดูเราแล้วก็จะให้หน้าที่ความรับผิดชอบทั้งเก่าและใหม่นะครับ ผมเลยให้คุณสบายใจ ว่างานที่มันเยอะงานหนักเนี่ย มันมีความคืบหน้าแล้วก็ผลงานถือว่าน่าพอใจเลยนะฮะถือว่าโอเคนะครับถ้ามองในมุมของหน้าที่การงานนะครับมันมีอย่างครับในช่วงนี้ฮะคนราศีพิจิกนะครับ ถ้าเรามีไอเดียที่อยากทำอะไรเป็นพิเศษหรือว่ามีอะไรที่ค้างคาอยากทำเป็นพิเศษนะครับที่มันแบบค้างคาตั้งแต่ช่วงเดือนที่ผ่านมานะฮะ ช่วงเดือนนี้ สามารถที่จะรีบทำนะฮะหรือว่าเร่งงานได้นะครับถือโอเคนะครับและเรามาครับราศีสุดท้ายนะครับถือว่าเป็นราศีที่เรียกว่า เปิดศักราชใหม่นะครับ งานเยอะงานยุ่งงานหนักงานวุ่นวายงานวุ่นวือแล้วก็งานทั้งด่วนไม่ด่วนเต็มหมดนะครับราศีกรกฎนะฮะ ราศีกรกฎครับต้องบอกกันว่าดาว การงานคือดาวอังคารนะครับแล้วก็ในช่วงเดือนนี้โคจรอยู่คู่กับดาวอาทิตย์นะครับ งานเนี่ยมันไม่ค่อยถูกกับดาวอาทิตย์นะฮะและดันมาอยู่ประกบกัน มันแปลว่ามันมีเรื่องของงานเร่งงานด่วนงานปุบปับฉับพลันงานแทรกงานเสริมเข้ามาเพียบเลยนะครับงานแก้ปัญหาเยอะนะฮะเพราะว่าดาวการงานตอนนี้โคจรนะครับอยู่ในตำแหน่งเรื่องของเรือนภพ อริหรืออุปสรรคนะครับแปลว่ามีอุปสรรคต่างๆทั้งตัวของเราเองนะครับหรืองานของเราเองนะครับก็ต้องรีบแก้งานคนอื่นที่เขาเดือดร้อน เขาก็วานให้เราไปช่วยนะครับแล้วก็มีการเริ่มต้นงานใหม่ๆและยังมีเรื่องของ งานที่ เหมือนกับว่าด่วนปุบปับฉับพลันนะครับเบรกงานหนึ่งก่อนเพื่อที่จะไปทำงานอีกงานหนึ่งก่อนอะไรเงี้ยหรือว่าต้องทำงานควบคู่กันไปตลอดนี่คุณจะเจอเรื่องราวแบบนี้นะฮะดังนั้นคนราศีกรกฎก็เตรียมตัวล่วงหน้านะครับในเรื่องของ งานพิเศษนะฮะแล้วก็ไม่ได้พักนะฮะแล้วก็ ช่วงนี้นะครับมุมดาวดีขึ้นดีหน่อยนะฮะคือดาวพฤหัสนะฮะยังอยู่ตำแหน่งการงานแปลว่ามันเป็นตัวช่วยนะครับงานเยอะแค่ไหนนะฮะ หรือว่างาน เรียกว่างานใหม่ๆเข้ามานะครับงานงอกอ่ะเรียกว่าเป็นช่วงเดือนงานงอกเพราะว่าดาวพระเกตนะครับเป็นดาวแห่งความเปลี่ยนแปลงนะครับดาวแห่งการหมุนเวียนโคจรมาอยู่ตำแหน่งการงานนะครับมาเลยให้หน้าที่ความรับผิดชอบแล้วก็เรื่องของงานพิเศษอะไรใหม่ๆเข้ามาฉะนั้นก็เตรียมตัวครับเพราะว่าคนราศีกรกฎนะครับงานใหม่ๆเข้ามาแน่นอนแล้วก็ถูกใช้ไปวานแน่นอนผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีแล้วก็งานแก้ปัญหาเยอะนะครับ แล้วก็ถูกจับผิดเอออันนี้ต้องระมัดระวังขีดเส้นใต้ไว้ว่าช่วงเดือนนี้คุณทำอะไรก็ตามมีคนจับจ้องจับตาจับ เรียกว่าจับผิดนะฮะเออช่วงนี้เดือนนี้จะเยอะนะครับฉะนั้นงานก็เยอะด้วย คนคือปัญหาด้วยนะฮะงานก็มีปัญหาคนก็มีปัญหานะฮะแต่ตัวช่วยมีเขายังดีหน่อยไอเดียปัญญาก็จะดีขึ้นนะครับแสดงว่าปัญหาต่างๆเดี๋ยวคุณก็เคลียร์แล้วก็จัดการได้เพียงแต่ว่ามีความรัดกุมรอบคอบเยอะหน่อยนะ แล้วก็อย่าเพิ่ง แหมหลังปีใหม่นะฮะขอพักสักวันสองวันหรือว่าขอชิวๆไม่ชิวนะฮะงานรออยู่เป็นเพียบเลยนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนเขาเรียกว่างานกองอยู่บนโต๊ะนะครับเป็นภูเขาแต่ยุคปัจจุบัน ไฟล์ข้อมูลแล้วก็งานต่างๆที่ต้องติดต่อเจรจาอะไรต่างๆที่ต้องรับผิดชอบเยอะเป็นพิเศษนะครับโอเคนะฮะแต่ข้อดีคือทั้งสามราศีเนี้ย ดวงงานแก้ปัญหาได้แล้วก็จัดการงานต่างๆได้ดีรวมถึงมีความคืบหน้าครับในเรื่องการงานหรือว่าผลงานเป็นที่น่าพอใจนะครับโอเคครับขอให้โชคดีมีความสุขนะครับใน หลังปีใหม่เหนื่อยหน่อยนะครับคุ้มค่านะฮะต่อความเหนื่อยสวัสดีครับ